ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นายเฉลิมชัย ศรีชาติ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแกหัวแห่ส้มฮงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา 1.1 การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ สถานศึกษายึดแนวทางการบริหารตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ และสพป.กาฬสินธุ์เขต 1 ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ตามประกาศของสพฐ เรื่องนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ 2566 โดยใช้นวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม แบบพหุภาคีสู่โรงเรียนคุณภาพ PKHS Team Model เป็นนวัตกรรมของผู้บริหารที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา เพื่อให้การขับเคลื่อนเป็นไปตามนโยบายและจุดเน้นตามที่ประกาศไว้ 1.2 การจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษา และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยยึดมาตรฐานการศึกษา ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน กระบวนการการบริหาร และการจัดกระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง จัดทำรายงานคุณภาพประจำปี เพื่อนำผลพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และรายงานให้สาธารณชนทราบ 1.3 การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง กับองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องการจัดทำแบบบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสถานศึกษากับคณะครูในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และเทศบาลตำบลธัญญา มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา หารายได้จัดหาวัสดุสื่อการเรียนการสอน อาทิ สื่อคอมพิวเตอร์ 21 เครื่อง สื่อ DLIT ครบทุกห้องเรียน มีการปรับปรุงห้องอนุบาลให้บรรยากาศเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย เหมาะกับการจัดกิจกรรมเชิงรุก ทำให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาการเรียนรู้ที่เต็มศักยภาพ 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ 2.1 การบริหารการพัฒนาหลักสูตร การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลาง 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 มีหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรปฐมวัย ปี 2560 ตามกระทรวงศึกษาธิการ จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร หลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรต้านทุจริต และระเบียบการประเมินผล การเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ โดยในทุกช่วงชั้นได้ใช้นวัตกรรม แพรวาโมเดลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 มีการติดตามรายงานผล และปรับปรุงพัฒนาให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ตรงกับนโยบายและหลักสูตรสถานศึกษากำหนด 2.2 การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ ประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตาม การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ สู่องค์กรคุณภาพ สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ดำเนินการออกนิเทศติดตามในระยะแรก ทุกห้องเรียนจัดบรรยากาศในชั้นเรียนครบทุกชั้นเรียน 3. ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา มีการจัดการศึกษา ภายใต้นโยบายและจุดเน้นการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยโดยการเสริมสร้างสถานศึกษาให้มีระบบความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดทั้งจัดให้มีแผนการเผชิญเหตุ และแผนคุ้มครองดูแลช่วยเหลือทั้งด้านร่างกายและจิตใจ จัดสถานที่ให้มีความเหมาะสมในการจัดทำกิจกรรมการเรียนการสอน มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านครบ 100% ตามนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน จัดหาทุนการศึกษาให้นักเรียน ช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ได้รับรางวัลกิจกรรมถอดบทเรียน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผู้บริหารโรงเรียนสุจริต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 คุรุชนคนคุณธรรมของผู้บริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพุทธศักราช 2565 ผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ 67 ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนปลอดขยะ ระดับดี ประจำปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ระดับ A แลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว และเข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ในรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย 5. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นคณะวิทยากรให้การอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ตามคำสั่งที่ 6/2565 สำนักงานลูกเสือจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย คำสั่งที่ 369/2565 ศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นคณะกรรมการพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาประจำศูนย์ความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ตามคำสั่งที่ 558/2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 เป็นหัวหน้าสนามสอบ ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2565 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากการดำเนินงานสนองตามนโยบายและจุดเน้น ปีการศึกษา 2565 ส่งผลให้ผู้เรียน ครู ผู้บริหารและสถานศึกษามีผลงานดังนี้ ด้านนักเรียน เด็กหญิงปริดาคำคง ได้เข้าร่วมคัดเลือกวัฒนธรรมวินิต ประจำปีพุทธศักราช 2565 เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระหว่างวันที่ 7-8 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ได้เหรียญทอง 30 กิจกรรม เหรียญเงิน 2 กิจกรรม เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน 5 เหรียญ เหรียญเงินจำนวน 2 เหรียญ และเหรียญทองแดงจำนวน 2 เหรียญ ร่วมการประกวดบรรยายธรรมและสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ระดับจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 6 กิจกรรม เด็กชายกฤษดาโยชนะ ชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมบรรยายธรรมประเภทเดี่ยวชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นตัวแทนจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมแข่งขันในระดับภาค เพื่อเป็นตัวแทนชิงถ้วยพระราชทานในระดับประเทศ ด้านครู นางสาวชนกฤทัยหานอาสา ตำแหน่งครู ได้นำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครู ระดับคุณภาพดีมาก ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โครงการโรงเรียนสุจริต นางสาวไพวรรณมณีศรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของกลุ่มเครือข่าย วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการพัฒนาครู เพื่อการจัดการเรียนการสอนสู่ฐานสมรรถนะ ในตำแหน่งดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ด้านผู้บริหาร ได้รับรางวัลกิจกรรมถอดบทเรียนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผู้บริหารโรงเรียนสุจริตของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ของผู้บริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นเนื่องในวันครู ครั้งที่ 67 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีพุทธศักราช 2565 ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ ระดับดี ปีพุทธศักราช 2565 ของกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ได้ระดับ A จากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริต แห่งชาติประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่มเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองฟ้าแดดสงยาง